กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Noobie Piece อีกแล้ววันนี้ ฮะ ผิดไปก่อน วันนี้เราจะมารีวิว Dragon Claw เป็นหมัดมังกรของซาโบในเกมนี้นั่นเองเนาะซึ่งเขาให้มารีวิวเป็นเหมือนจะเป็นหมัดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาไหมอันนี้ไม่รู้นะโอเคเราก็มี dummy อยู่ตรงนี้พอดีเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยโอเคไปแว่ โอเคมา ซึ่ง มาการตีปกติของหมัดมังกรนะครับผมจะ damage ที่ 25 เนาะ ก็ตี 5 ทีกระเด็นเหรอไหนดูที่1 2 3 4 5 5 กระเด็นเนาะ โอเค damage อยู่ที่ 25 ทุกหมัดเลย เรียกอะไรแบบทุกนัดเลยเนาะไม่มีแบบ24 23 26 ไม่มีนะโอเคต่อไป skill E Claw Combo เป็นการต่อยแล้วหมัดเป็นหมัดแบบปล่อยไปแบบนี่เนาะเรียกไงปล่อยไป3หมัดแล้วติดไฟเนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามอนจะโดนติดไฟด้วยเปล่า เพราะแม่ง one shot อะ <laughs> เพราะแม่ง one shot อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองบอสดูก่อน ดอกแดกดอกแดกดอกแดก บอสมาแล้ว Claw Combo ต่อย2 3ทีวิ damage แรงมากนะ ไม่ติดไฟแต่มีแบบเอฟเฟกต์เป็นหมัดมังกรโอเคประมาณนี้เนาะ ชึบเก็บเงินแล้วก็วิ่งเลยเฮีย <laughs> เป็นหมัดสุดท้ายจะเป็นกระเด็นเหรอ2 3อีกฝ่ายจะกระเด็นไปด้านหน้าด้วยเนาะโอเคต่อยโอเค ฟึบเก็บเงินก่อนปึ๊บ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 มีเงินเท่าไหร่แล้วมี200แล้วโอเคเดี๋ยวไปหานี่ dummy ที่ดี โอ้ยเขาจะใช้อะไรexplosion ต่อไป skill R Dragon Beam เนาะเป็นการกดค้างแล้วปล่อยไปตุ้มอ๋อเป็นเรียกมังกรออกมาเหรอ เหมือนเรียกมังกรมาจากพื้นหรือเปล่า ใช่ใช่เหมือนเรียกมังกรมาจากพื้นแล้วปล่อยออกไปเนาะใช่ใช่เลย ไหนดูซิอีกทีนึงปิ้วใช่เรียกออกมาจากพื้นแล้วก็ ยิงไป ซึ่งไกลได้สูงสุดก็คือตั้งแต่ตรงนี้ยันตรงไหนดีตรงนู้นเหรอ อุ้ยก็ถือว่าไกลอยู่นะเล็งได้ไกลอยู่ถือว่าดีถือว่าดีแล้วก็ skill T Dragon เอก แม่ <laughs> งโดดไปเองแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี้กูจะอ๋อนี่ Dragon Explosion เนาะเป็นการระเบิดนะ ระเบิดแบบ คนใกล้ๆตัวก็ละแวกนี้ก็จะโดน damage ไปเลย โอเคประมาณนี้ สามารถกดค้างได้เนาะยิ่งกดค้างยิ่ง damage แรงเนาะ บึ้มประมาณนี้เป็นต้นซึ่งถามว่ามันตึงไหมก็จากที่เห็นก็ตึงกว่าหมัด Superhuman God Human เนาะของในเกมนี้ซึ่ง ฟิล จบเกม <laughs> ซึ่งสุดท้ายกูก็มาใช้โมจิตื่นเอาเหวี่ยงคนอยู่ดีนะ ขอบคุณด้วยครับผมก็ประมาณนี้สำหรับหมัด Dragon Claw ใครคิดเห็นยังไงก็นั่นแหละฮะก็กดไลค์กดติดตามได้และก็
คิดว่าจะจบแค่นี้อย่างนั้นเหรอ
キングクリムゾン。
โอเค หลังจากที่เราเบี้ยวนัดแอดมินมาหลายรอบเนาะ เดี๋ยวเรามารีวิวผลปีศาจกันเลย ผลแรกผลบาริบาริมี skill E เป็น barrier กันแบบเอาไว้กันพวก monster เนาะ ก็เอาไว้กันปึ๊บปึ๊บแล้วกูก็โดนต่อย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 เอ้ยไม่ใช่สิฮัลโหล เฮ้ยกันสิลูกกัน เออกระโดดไป เออ กันได้สักที skill R Barrier Crash เป็นการผลักไป แล้วก็ที่ Barrier Dome เป็นการเรียกไงอาณาเขตแล้วก็ เออตาย มาแล้วมาแล้ว แล้วก็ skill F เป็น Barrier Stand เป็นบันไดเนาะเป็นบันไดปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเนาะแอแล้วก็กูก็โดนลิงตีโดนตีเฮ้ไม่ใช่สิ เออรอสักที แล้วก็เก็บเงินปึ๊บ โอ้ยโดนลิงตีอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยเจ็บ เจ็บนี้อีกนาน เฮ้ไม่ใช่สิ เดี๋ยวไปผลต่อไปกันเลยเนาะไป โอเค ผลนี้ มีชื่อว่าผลหมีนี่คิวนี่คิว มีอยู่2 skill มี Paw Barrage และ Paw Shot นะ โอเคไหนมาลองดูซิมอนมอนมอนอ่ะเจอแล้ว E Ball Barrage เป็นการยิงปิ้ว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 ออกไปเป็นดับหมีดับปิ้วปิ้วออกไปนะ <laughs> กูจะพูดว่าไงดีอ่ะเออแต่ถือว่า damage แรงเนาะเออถือว่า damage แรงแล้วก็ skill เป็นการโอ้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 ยเออนั่นแหละปากไป ก็ประมาณนี้เนาะแต่กูคิดว่า E อ่ะน่าจะแรงกว่า เออ ดูดิแรงกว่าน่าจะแรงกว่า R เออโอเค ประมาณนี้รีวิวอย่างรวดเร็วจริงๆเลยกูไป ถ้าคลิปมันตัดแปลกๆ ไม่ต้องแปลกใจเพราะแม่งยาวชิบหายจนกูไม่รู้จะตัดยังไงแล้วเนาะโอเค ต่อไปเป็นผลทีโมทีโมหรือผลสั่นสะเทือน skill E เป็นการดูดเข้ามา จับคอ ทุ่ม ตบหัวหนึ่งที ทุ่มด้วยอีกหนึ่งที เหยียบซ้ำแล้วโยนทิ้งเป็นไง โอ้โหเป็นแบบ เป็นผลที่แบบกูชอบมากเลยผลสั่นสะเทือนของเกมนี้เนาะ ก็ถือว่าดีถือว่าดีหุ้ยทำดีนะถือว่าทำดี skill R Crank Shockwave ไหมหรือว่ากูจะใช้ E อีกรอบดีวะ เออ เอาไงดี เอา R ก่อนแล้วกันไหม กู2.2เอ๊ะโยรุมาจากไหนวะ อีอย่างวะโยรุมาจากใสปาดไปหนึ่งที อือไม่โดนคน เศร้าอ่ะ กิฟต์อ๋อ แอดมินให้โยรุขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออ ปาดไปวิเท่เท่สวยสวยให้ชอบชอบอายชอบอายชอบไอไรดาบโยรุ เออ ฟัน พุ่งเข้าไปอ่ะ มันโดนฆ่าตายช่างมันแล้วกัน ช่างมันแล้วกันเนาะโอเค น่าจะใช้ผลสั่นสะเทือนได้แล้วเนาะอี ดูดมา ทุ่ม เหยียบ เหยียบไปทีแล้วก็โยน happy อ่ะ skill R Crank Shockwave เป็นการผลักศัตรูออกไปที่ Blast Caster เป็นการทุ่มคืนเนาะแล้วอีกฝ่ายจะกระเด็นขึ้นฟ้าแล้วก็ แควงสึนามิ ก็เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออบึ๊บไปเลย เย้วิถือว่าสวยถือว่าทำดีมากเกมนี้ เออ happy happy ถ้าไม่ติดที่ว่ากูทำคลิปเขาช้านะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับผลสั่นสะเทือนเนาะไปดูผลต่อไปกันเลยไป โอเค ผลนี้มีชื่อว่าซูชิซูชิมีอยู่ 3 skill เป็นผลของกูไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะช่างมันแล้วกันเนาะโอเค มารีวิวกันเลยเนาะมี ERT เนาะโอเค กดไป skill E all push กดสิ เออ เป็นการผลัก โอ้โห แล้วแบบผลักแบบผลักเลยอะผลักแบบผลักกาเลยไม่ใช่สิ เออโดนโดนตีโดนตีโดนตีฮัลโหลเออ ต่อยต่อยผลักไปเป็นการกระเด็นทำให้มอนกระเด็นเนาะโอ้โหกว่าใช้ลำบากแล้วนี่อะไรเนี่ยอ๋อหออ๋อหอเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอันนี้แล้วกันนะ Skill R Gravity Obliterate เป็นการทำให้มอนอยู่กับที่เนาะแล้วก็ทำ damage เป็นอะไรที่ดีมากเลยสำหรับผลสายฟาร์มโอ้แต่ก็โดนตีตูดอยู่ดีเอาชิบหาย โอเค เก็บเงินเสร็จแล้วกูก็วิ่ง แล้วก็ skill T Meteor ปึ้ม จบครับผม แม่งลงมาลูกเดียวอะโอเค ผลที่ขโมยแอดมินผลต่อไปก็คือผลปิกาปิกาหรือผลแสงเนาะซึ่งอุ้ยมีหลาย skill มากเลยนะ E R T F G V เนี่ยโอเค เดี๋ยวมาลองที่ E ก่อน Light Beam เป็นการปิ้วออกไปเนาะแบบปิ้วไปเลยอะปิ้วจริงๆอะ skill ต่อไปเอาอะไรดี R เนาะหรือว่าจะรีวิวอีกรอบดีมันแบบยิงปิ้วออกไป R มันก็จะปิ้วเหมือนเดิมไหมวะอ๋อเป็นการชาร์จลูกเตะ Light Kick เออ แสง แล้วก็ E ปิ้วไปอีก เออ ดีจริงๆ อ่ะ ใครวะมา กระจกยอตะเออ ทีละเงือกเงียกวนอะอะไรแไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค เดี๋ยวด็อกแดกด็อกแดกมาก่อนเนาะ skill ต่อไป Rage Baresto เย้ปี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 เป็นการยิงแบบshotgun BB แต่ช็อตเกอร์ก็คือแบบปั้งออกไปกระจายเนาะแล้วก็ G Light Sword Rush อ๋อ เป็นการแบบใช้ดาบแล้วพุ่งเขาใส่แล้วอ้าว V เป็นการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าเฮ้ไม่ใช่ โอเคก็ประมาณนี้เนาะเออถือว่าดีอยู่ผลเอ้ยอันนี้สามารถแบบควบคุมทิศทางด้วย ควบคุมทิศทางได้นะผลแสงเออถือว่าดีถือว่าดีโอเค ประมาณนี้แล้วก็กินผลต่อไปเดี๋ยวนะ ผลนี้มันคุ้นๆจังเลย เอ๊ะแปลกๆละโอเค เมื่อกี้เป็นผลโมจิเนาะเดี๋ยวเรารีวิวผลคาเกะแทนเพราะว่าโมจิเดี๋ยวเราจะรีวิวเป็นโมจิตื่นเลยทันทีเนาะก็รีวิวไปอย่างวะกูไม่แน่ใจว่ะเออคาเกะ skill E เป็น skill พุ่งเข้าใส่แล้วสร้าง damage เนาะเออลืมบอกมีอยู่4 skill เนาะ skill R Shadow Launcher เป็นการแบบปล่อยปิ้วออกไปแบบปล่อยเงาปิ้วออกไปเลยแบบปิ้วไปเลยแล้วที่ ไม่ใช่ T เสียนี้T มันน่าจะเอ้ย T ป่าวะอันนี้กูจำไม่ได้ เออใช่อันนี้ T ก็คือแบบ จับอีกฝ่ายแล้วตายทั้ง <laughs> ตายด้วยกันหรือถ้าแบบเราเลือดเยอะกว่าก็จะตายแบบมันจะตายแบบภายใน one shot อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นพลังที่เกเรเหมือนกันนะ เห็นไหมเนี่ย เออเป็นไงตึง โอเค ก็ถือว่าดีถือว่าดีสำหรับเหมาะกับฟาร์มเนาะ Roaring Shadow แล้ว skill ulti เหลือแล้ว เหลือสุดท้าย G Black Hole เป็นการทำให้ตัวเองพองและระเบิดออกมาปิ้วทำไมมันคุ้นๆจังวะ กูคงคิดไปเอง ใช่ กูคงคิดไปเอง มันคือการคิดไปเอง เดี๋ยวไปดูผลต่อไปกันเลย ไป ผลนี้มีชื่อว่าผลโบมูโบมูหรือผลระเบิด มีอยู่ 4 skill E R T F เนาะ โอเคเดี๋ยวมาลอง skill แรก E Bomb Pistol เป็นการปล่อยระเบิดออกไป Explosive Leap เป็นการกระโดด แล้วก็ Self Destruct ไหนดูซิ ต้องไปใกล้ๆมอนไหม เป็นการแบบควักหัวใจมาแล้วระเบิดเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจฮะ มันระเบิดแบบใกล้ๆอ่ะ อุ้ยเฮียเผลอพุ่งเข้าไป เอ๊ะ เผลอพุ่งไปตาย อ๋อไม่กูโดนแอดมินตุ๋ยตืด เอาไม่นะ โอเค แอดเขาว้ามาให้กูแล้ว <laughs> เขาว้ามาให้กูเลยว่ะโคตรตึง ไหน ไหนดูซิ แอด ขอตูดหน่อยไม่ใช่สิ อยู่ๆผลกูก็กลายเป็นผลสายฟ้าซะแล้ว ยังรีวิวระเบิดไม่เสร็จเลยแต่ไม่เป็นไรสายฟ้าต่อก็ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยยังรีวิวระเบิดไม่เสร็จเลยอยู่ๆเป็นสายฟ้าซะแล้วผลโกโลโกโลมีอยู่ทั้งหมด 6 skill เนาะโอเคหมายมาลอง skill แรก E Lightning Paracetamol ปิ้ว อ๋อ อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้ว ต้องอยู่ใกล้ๆมอนต้องอยู่ใกล้ๆมอน เออ ยิง เป็นการแบบ stun แล้วทำให้มอน โดน damage โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ต้องอยู่ใกล้ๆ ต้องอยู่ใกล้ๆ เวิบปึ๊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 บมานี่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  เอ๊ะ กูโดนมอนฆ่าตายภายใน one shot อะ เอาไงกับกูวะ ฮัลโหล เอาตรงนี้ก็ได้ ไหน ไหน มา ชาร์จได้ใหญ่มากนะ เออเริ่มไม่ใช่สิ คนละผลกัน เออ นี่เป็นการ stun แล้วก็ทำ damage เออ ถือว่าดี ถือว่าดี เฮ้ย สามารถแบบนี้ก็สามารถเล่นระยะไกลได้นะ ถือว่าตึง ต่อไป Flash Smash เป็นการแบบว่าแล้วไปตบ โอเค ง่ายๆ เฮ้ย เอล ทรอ เป็นการชาร์จมาแล้วพูเฮ้ย ถือว่าดี ถือว่าดี ฟ้าผ่าแบบปร่างเลยแบบ แล้วก็ F โกโลไฟสายการบินตาสายฟ้า airline ถึงเครื่องจะส่ายแต่คุณไม่ตายเพียงลำพังไม่ใช่และไอ้เหี้ย ต่อไป skill G เป็นการใช้สายฟ้าพุ่งเข้าไปเนาะเป็นมังกร โอเค แล้วก็ skill V Thunder Glacial เออโอ้โหเป็นบอลเกงกิสายฟ้าโคตรตึง ลองแบบชาร์จนานๆดิมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ปาไป หายตัว โคตรตึงเลยไอ้เหี้ย มา ต่อไปผลพระเอกมั่ง ผลโกมุโกมุมีอยู่ 3 skill E Pistol เป็นการต่อยแล้วผลักอุ้ยผลักไปไกลวะ บาซูก้า โอ้โห ผลักไปสองมือแล้วก็ที่ มึงยิงไปทางไหนของมึงเนี่ย เออ เป็น Gatling แล้วกูก็โดนเอะเอะเอะเอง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 เอะ กูเดินแอดมินตุยสตูดอ๋อคิมจีนะไม่ใช่สิ เดินแอดมินตุยสตูดนี่นะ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 โอ รา แล้วก็เก็บผลปีศาจ แล้วก็หยิบขึ้นมาเดี่ยยำอร่อยเลย ผลต่อไปมีชื่อว่าผลฮิเอะฮิเอะ ไม่สามารถอยู่ในน้ำได้นะจ๊ะ <laughs> ไม่สามารถอยู่ในน้ำได้นะจ๊ะ เออโอเค ขึ้นมาได้แล้ว มีอยู่ 3 skill ให้ฮิเอะฮิเอะผลน้ำแข็งไหนดูซิ มี E Ice Spike เอ้ย มีมีดด้วยนี่ มีมีด เออ มีมีด แล้วก็ R Ice Barrage นี่เนี่ย โอ๊ยเอามีดจิ้มแทงก่อน เอามีดจิ้มแทงไปหนึ่งอัตรา แล้วก็ชาร์จ R ก่อน ชาร์จสิลูก ไม่กดชาร์จล่ะ กดกล่องดิ ไม่กดชาร์จกูกดกล่องก็ได้ เออ อ๋อ นี่ไงเป็นเสา เอ้ยไม่ใช่เสาดิ เป็นก้อนแบบสะเก็ดน้ำแข็งยิงปิ้วปิ้วปิ้วออกไปเนาะ นี่ปิ้วปิ้วปิ้วปามปาบปาบเฮ้ย damage แรงอยู่ damage แรงอยู่ เออ ก็ดี ต่อไปฮิเอะ Bird มึงออกมาเป็นนกเลย แล้วก็มีสถานะแช่แข็งประมาณ1วิเนาะ โอเค แล้วมันไปไหนวะนั่นนก นกน้อย ไม่ใช่สิ เออ โอเค ต่อไป ผลต่อไปผลอะไรดี ไหนดูซิผลเหลือผลอะไรมั่ง มา ผลลาวา ปิ้ว กด skill มี 3 skill เนาะ ผลลาวา มี E Magma Fist อุ้ยต่อย อุ้ยแรงแรงแรงผลนี้แรงฮะ โอ้ยเจ็บ แล้วก็ Magma Fist หา มี Magma Fist แล้วมี Fist ด้วย โอ้โคตรตึงว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย เป็นหมัดมังกร มันมีหมัดแบบหมัดลาวาธรรมดาและหมัดมังกรพุ่งเข้าไปด้วยนะ เออว่ะ หมัด Magma Fist แล้ว เอ้ย Magma Fist แล้ว Magma Fist เฮ้ แล้วก็มี Magma Fly บินได้อะไรประมาณนี้ โอเค ก็ผลลาวาทำไมมันรีวิวดูเร็วดีแฮะ ไปผลต่อไปเลยละกันไป โอเค น่าจะเป็นผลสุดท้ายแล้วเมลาเมลา มีอยู่ 3 4 5 มี 5 skill E ไฟ ไฟ เป็นหิ่งห้อยเพลิง ปิ้ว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 ออกไปวิดีดีดี เฮ้ย มีดับปิ้วปิ้วปิ้วออกไปด้วย เฮ้ยดับเออทำ damage ได้เยอะอยู่ แล้วก็แบบ skill น่าจะดี ไฟ first หมัดเปลวเพลิง เออเพื่อนเขียนอะไรอะกูอ่านไม่ออก แฮ่ไม่ใช่ หา กูก็อ่านไม่ออกจริงๆแหละ เอาไม่ใช่สิ โอเค ยิงไปปิ้ว หมัดเปลวเพลิงทำไมหา หมัดไม่ออก <laughs> แล้วก็ฮี Flame Pillar อุ้ยพายุทอร์นาโดเขาสวย อันนี้ก็ชอบ พายุทอร์นาโด จีไฟโบเป็นลูกเพลิงแบบเพลิงมัจจุราช ปล่อยออกไปเฮ้อใจเกเรแล้วมันมีแบบผลักตามไปด้วยนะ เออขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก แล้วก็ F ไฟไฟก็ประมาณนี้นะผมสำหรับผลทั้งหมดในเกมนี้แล้วกูก็เด็กกูลาไปต่อ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้ว โอเค ตัดเข้าสู่ปัจจุบันได้เลย ไปแล้ว XD เขียบเว้ย